ดึกสงัด ไฟทางเดินดับไปแล้ว เหลือแค่แสงจันทร์สลัวส่องทางกลับบ้าน ผมเดินผ่านศาลเก่าแก่ข้างทางเป็นประจำ แต่คืนนั้นมันไม่เหมือนเดิม เสียงกระดิ่งลมดังกรุ้งกริ้งทั้งที่ไม่มีลมสักนิด ผมรีบก้มหน้าเดินให้เร็วขึ้น จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง พอเงยหน้าขึ้น เห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ตรงหน้าศาล ตัวแข็งทื่อไปหมด เธอจ้องมาที่ผม ดวงตาดำมืด ไม่มีแววตา ผมตั้งสติสวดมนต์ในใจ แล้วค่อยๆ ถอยหลัง จนพ้นระยะสายตา รุ่งเช้า ผมรีบไปทำบุญที่วัด ถวายสังฆทานให้เจ้าที่เจ้าทาง และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณที่ไม่มีญาติ หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้อีกเลย คุณเคยเจอประสบการณ์ขนหัวลุกแบบนี้บ้างไหม บางทีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลอาจเป็นทางออกที่ดีก็ได้